มันมีปัจจัยหลายอย่างว่าทำไมตัวเลขมันยังไม่ลง อันแรกก็คือต้องยอมรับว่าเราเนี่ย ล็อกดาวน์เนี่ยจริงเราใช้คำล็อกดาวน์ผมไม่ถูกเราผมแค่เป็น semi lockdown ที่ผ่านมาตั้งแต่กลางๆกรกฎาเนี่ยจริงเราเนี่ยทำค่อนข้างช้าที่จริงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราควรจะทำตั้งแต่เมื่อเดือนเมษาตอนช่วงสงกรานต์ แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ก็คิดว่าไม่ได้ทำก็ปล่อยตอนนี้ปล่อยมันก็เหมือนมันเรื้อรังมานิดนึงเพราะฉะนั้นการที่กด curve ให้ลงเนี่ยมันจะใช้เวลาผมคิดว่าตัวเลขมันก็อยู่ประมาณเนี้ย 18,000 19,000 นะครับ ก็คือมันทรงอยู่แต่มันยังไม่ลง นะฮะอัตราตายก็ยังประมาณ200 ถึง 300 อยู่นะครับนะฮะ อันนี้ถามว่า ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไง ที่เรา ประกาศมาตรการไว้เนี่ยถึง31สิงหาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่านี่จะเป็นจุดทางแยกครับที่เราต้องเลือก นะฮะเพราะว่า
อืม
ถ้า31สิงหาเรายกเลิกมาตรการเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะกลับเสียงแม่นว่ามันจะกลับพุ่งไปขึ้นไปข้างบนอีก นะครับ
อืม
มันจะขึ้นไปวันละ 40,000 กว่าถึงเกือบ 50,000 เลยนะครับประมาณกลางๆตุลานะฮะ แต่ผมยังเชื่อว่า เราคงไม่ได้ผ่อนมาตรการทั้งหมดเราจะผ่อนเป็นกิจกรรม นะครับ
ครับ
ผ่อนเป็นกิจกรรมไปอย่างเช่นร้านอาหารนะครับเรื่องของ shopping mall ทั้งหลายนะครับเรื่องการเดินทาง นะครับหรือว่า สนามกีฬาเราเปิดประมาณสัก 5-6 กิจกรรมนะฮะที่เราจะเปิดให้ได้นะครับแต่มีเปิดแบบมีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัวเลขรายวันเนี่ยคนติดเชื้อเนี่ยมันก็ยังจะน่าจะเป็นไปตามเส้นสีเขียวอยู่นะมันก็จะน่าจะอยู่ประมาณสัก 15,000 ถึง 20,000 ต่อวัน มันคงจะลงกว่านี้ ยาก เป้าจริงๆเนี่ยต้องการสักแค่ไหน เป้าจริงๆต้องเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่า มันจะไม่ใช่ศูนย์นะครับต้องเข้าใจตรงนี้เพราะว่าวัคซีนก็ไม่ได้กันได้ 100% แม้
ครับ
บอกว่าวัคซีนที่ดูว่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยอย่างไฟเซอร์อะไรเนี่ยตอนนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าประเทศที่ฉีดไฟเซอร์เป็นหลักๆเนี่ยอเมริกาอิสราเอลสิงคโปร์ตอนนี้ก็มีรายงานผู้ติดเชื้อหลังได้วัคซีนครบ2เข็มแล้วเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเราดู curve นี้นะครับผู้เสียชีวิตกับผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเนี่ย มันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับถ้าเอาของจริงเนี่ยมันก็อยู่ตรงเส้นสีแดงขยึกขยือเนี่ยนะครับมันก็อยู่ระหว่างน้ำเงิน กับเขียวเหมือนกันประมาณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันการติดเชื้อ นะฮะ ผู้ป่วยรายใหม่ได้ดีเนี่ย ผู้ป่วยเสียชีวิตก็จะดีขึ้นด้วยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอย่างที่เราทราบครับติดเชื้อเนี่ย 80% ไม่มีอาการนะครับ
อืม
ประมาณ 15-20% เนี่ย มีอาการนะครับ และประมาณ 3-5% ที่อาการรุนแรงต้องเข้า ICU แล้วก็มีตายตัวนี้อัตราตายบ้านเราก็ประมาณ 0.93% เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีผู้ติดเชื้อมาก 3-5% ต้องเข้า ICU เนี่ย ก็คือเรียกว่าเตียงแดงอ่ะตอนนี้เราเนี่ยเพิ่ม2เท่านะเรียกว่าเบ่งตัวเองเบ่งศักยภาพตัวเองอย่างตอนนี้มันเบ่งไม่ไหวนะฮะ แล้วก็คือตอนนี้แพทย์พยาบาลเขาเหนื่อยมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องพยายามที่จะกั้นตั้งแต่ต้นน้ำคือให้คุณ
ครับ
ติดให้น้อยที่สุดอันที่2คือถ้าติดก็ให้เป็นสีเขียว นะฮะคือไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยๆ ให้เป็นสีเหลืองคือมีอาการกลางๆเนี่ยให้น้อยลง เพื่อที่จะให้เปลี่ยนเป็นสีแดงให้น้อยลงใช้ศักยภาพด้านสาธารณสุขให้มันน้อยลง นี่คือหลักการที่เราคิดนะครับ
อย่างที่อาจารย์บอกครับว่าพอหลังจากเนี้ยวันที่ 31 สิงหาคมจบลงเนี่ยเราน่าจะมีการคลายล็อกดาวน์บางส่วนหลายคนก็กังวลว่าการที่เราเริ่มคลายมันจะทำให้เรากลับไปสู่จุดเดิมไหมครับตรงนี้อาจารย์กังวลตรงไหนบ้างไหมครับ
ก็เรากังวลแน่นอนครับ แต่เราเนี่ยคิดหลายอย่างนะคุณเคนนะเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้มเรื่องสุขภาพก็ต้องแลกด้วยเรื่องเศรษฐกิจแต่ถ้าเราจะแบบ คลายมากเอาเศรษฐกิจให้มันเดินได้เต็มที่ ก็จะมีคนตายมากอะไรเงี้ยเราก็รับไม่ได้เราเนี่ยคิดตลอดว่าจะทำไงให้สมดุลระหว่างสุขภาพกับเศรษฐกิจ นะให้เศรษฐกิจมันก็เดินได้อย่างคนยังพอมีพอกินไปนะครับเรากดตัวเลขให้มันลดลงนะครับให้ระบบสุขภาพเรารองรับได้ ถ้าคุณเคมเมื่อกี้ลองจำ curve ได้เนี่ย
ครับ
มันลดลงเนี่ยนะฮะเห็นว่า มันจะขึ้นไปได้อีกนะหลังกลางตุลาเนี่ยซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่า เป็นสิ่งที่เราเตรียมใจไว้อยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่างี้ครับว่า ถ้าเราทุกคนช่วยกันจริงๆมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปสูงมากตามที่เราคาดการณ์ไว้ใน curve นะครับ
ครับ
ตรงนี้มันปัจจัยอยู่ที่ตัวเราจริงๆเราก็มองในแง่ดีว่าโอเคมาพบกันครึ่งทาง ให้เศรษฐกิจพอเดินได้ ให้ชีวิตเรามีความ ไม่อึดอัดมากนักนะครับขณะเดียวกันสุขภาพเราพอไหวซึ่ง อีกอันหนึ่งที่จะมีปัจจัยเข้ามาร่วมก็คือเรื่องการฉีดวัคซีนซึ่งเรื่องวัคซีนเนี่ยแน่นอนว่า ถ้าเราฉีดได้สักเกิน 70% ของประชากรเนี่ยก็คือเกิดภูมิคุ้มกันหมู่หรือก็เรียกว่า herd immunity เนี่ย มันจะทำให้การติดเชื้อเนี่ยมันลดลงมันไม่ได้สูงและมันลดลงแต่มันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปโรคประจำฤดูกาลเป็นไข้หวัดปกติซึ่งเราก็หวังว่าอย่างนั้นว่าตอนนี้เราก็หวังว่าซึ่งพอจะฉีดได้ครบ 70% เนี่ย มันต้องประมาณถึงธันวานะครับคือครบต้องครบ2เข็มนะเหมือนตอนนี้เราก็คือว่า เราก็ต้องพยายามยันไว้ก่อน ด้วยมาตรการต่างๆที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็หวังว่าพอถึงสิ้นปีเนี่ยอีก3เดือน4เดือนเนี่ยพอวัคซีนมันขึ้นไปได้ 70% 2เข็มแล้วเนี่ยมันก็จะมาประจบกันเนี่ยพอต้นปีใหม่เราก็จะใช้ชีวิตแบบปกติใหม่ได้ก็คือว่าต้องอยู่มันกับมันไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นครับ